ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมบีม Nattawat ครับมาอยู่ในเกม Minecraft ในซีรีส์ 1.21 อีกแล้วนะครับ วันนี้มาทำอะไรนะครับ วันนี้จะมาตกแต่งบ้าน <laughs> ดูดิมา part 2ทำบ้านเลยอะบ้านที่เราขุดไว้ก็น่าจะเป็นตรงนี้นะครับ ที่ผมขุดไว้ใน EP ก่อนนะครับ เราจะมาทำกันดีกว่า คิดอะไรอยู่ที่ทำบ้านนี้เนี่ย เดี๋ยวอันดับแรกต้องเก็บของก่อนเพราะตอนนี้ของเต็มคลังแล้วอันดับแรกผมขอเผาเหล็กก่อนแล้วกัน เพราะตอนนี้ผมมีเหล็กเนาะเผาดิแล้วผมจะไปตัดไม้นะครับที่ part 2ก็ต้องไปลงทงลงถ้ำกันแล้วนะผมทำบ้านไง ไม่เหมือนใคร <laughs> อยากแปลกต้องแตกต่าง ข้อดีในการทำบ้านผมว่าน่าจะมีนะคือแบบถ้าเราต้องการเหล็กถ้าเราขุดแบบขุดขยายไปแล้วเราเจอเหล็กมันก็จะได้ก็ดีเลยแหละ แต่น่าจะเจอยากเหมือนกันเลยเพราะว่ามันอยู่วายต่ำเอ้ยวายสูงหรือเปล่า มันต้องอยู่วายต่ำๆหรือเปล่านี่มันอยู่วายสูงอยู่นะผมว่านี่ก็ไม่อยากวิ่งเยอะหรอกเดี๋ยวมันอาหารมันมีแค่6ชิ้นเนี่ยมันน่าจะลำบาก เดี๋ยวเราก็ต้อง ไม่วิ่งเยอะเท่าไหร่ห้ามวิ่ง ห้ามวิ่งเยอะ ไม่รู้ทำได้หรือเปล่าผมยิ่งชอบวิ่งในเกมอยู่ แต่ไงกูวิ่งได้แหละเดี๋ยวต้องเอาของย้ายลงไปได้เหล็กแล้ว เดี๋ยวไม่รู้ทำอะไรอ๋อทำโล่ก่อน ผมจำได้ว่าวิถี Minecraft อะเริ่มมาต้องทำโล่เป็นอันดับแรกเว้ย แล้วไงต่อ
Baba Booey.
ก็ไม่รู้แม่งโอเคงั้นเรา เดี๋ยวลงไปก่อนเดี๋ยวเราขอลงไปก่อนเดี๋ยวกล่องก็ต้องไว้ด้านบนอยู่แล้วแหละเพราะว่า ยกไปทีเดียวไม่ได้ เดี๋ยวค่อยไปคราฟกล่องอันใหม่ข้างล่างผมว่าตรงนี้น่าจะเป็นห้องนอนไหม น่าจะได้นะ ผมว่าตรงนี้เป็นห้องนอนดีกว่า ก๊อปบล็อกไม่ได้อะไรวะเนี่ยเวอร์ชันไม่ใช่ OptiFine ก๊อปบล็อกไม่ได้อ้าวเรียบร้อยตัวครับกู โอ้ย มันไม่กลับมาจริงนะเนี่ย ใช่ไหมไม่กลับมาไม่เป็นไร มาเยอะอยู่ บางงี้นะครับ โอ้พระเจ้า โอ้โอ้มีทอช ตั้งไฟตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้ก็ตัดแต่งมาหน่อยนิดนึง ทำเป็นเสาอะไรเงี้ย นี่อย่างนี้ ว่ะ เริ่มสวยแล้ว เฮ้ย ไอ้บล็อก gravel นี่มึงหลายรอบแล้วไอ้สัสทำของกูหายหลายรอบแล้วประมาณนี้ห้องนอนไม่โคตรลับอะลับตาคนจัดอะเดี๋ยวตรงนี้น่าจะเอาพวกบล็อกที่มันเกี่ยวกับอันนี้มาใส่เดี๋ยวขึ้นไปก่อนเดี๋ยวเราบล็อกตกแต่งบางส่วนลงมาผมก็ยังไม่เคยแบบผมปกติถ้าผมเล่นแบบไปถ่ายคลิปผมก็จะทำ ผมก็จะไปฟาร์มของ ผมตีมังกรเสร็จผมค่อยสร้างบ้านนะถ้าเป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งอะเล่นจริงๆอะส่วนใหญ่ผมจะทำแบบตีมังกรอะไรให้มันเสร็จก่อนค่อยมาทำบ้านแต่ว่าอันนี้ทำบ้านก่อนเลยแปลกหน่อยแปลกสำหรับผมแต่ทุกคนอาจจะไม่ค่อยแปลกแต่ผมแปลกมากบล็อกมัดบล็อกมาหรือว่าบล็อกนี้ดีวะ ปักไฟตรงนี้ ไหนวะ นี่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ ตรงนี้หน่อย บางตรงนี้หน่อย นิดนึง นิดนึง ตรงนี้ออก โอ้ย โอ้แม่งเอ้ย มันเป็น stair ด้วยวางไม่ได้ โอ้ยเฮีย gravel เยอะจริงๆ มันอยู่ขอบน้ำไง มันเลย gravel เยอะนิดนึง ไม่นิดอะเยอะเลยแหละ อย่างนี้ อย่างนี้ นี่ อย่างนี้ มันก็อย่างนี้หน่อย ปิดหน่อย ปิดหน่อย ปักไฟหน่อย ถ้าเราไม่ปักไฟอย่างนี้นะครับ โอกาสที่ monster เกิดก็มีนะ เพราะว่าถ้าสูงกว่า2บล็อก monster เกิดแน่ นั่นเลยเป็น นี่เป็นที่มืดด้วย ตรงนี้ออก อะไรใส่ดีวะ อย่า ยังไม่ใส่ อย่างนี้ไหม เพื่ออะไร ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็ปล่อยไว้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาแก้ทีหลัง โอ้เสร็จแล้วครับ ห้องนอนของเรา สุดยอด สุดยอด ต่อมาเป็นห้องเตา ห้องครัว ห้องที่เป็นแบบต้องใช้ furnace เยอะๆ ตรงนี้กัน ตรงนี้ต้องจะใช้พื้นที่เยอะกัน ขอเคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วกัน นี่ เดี๋ยวตรงนี้ปิดๆหน่อย น่ะ โอ้โห 2 อัน กูคิดว่ามันจะไม่พอเลยซ้ำ ผมคิดว่ามันจะแบบจะเลยด้วยซ้ำนั่นแหละ ไม่แตกเลยอะ โอเค เดี๋ยวดินตัวนี้ทำเป็นแบบเหมือนประติมากรรมอะไรเงี้ย เออ ปล่อยไว้ โอเค ผมว่าใน part นี้นะครับ น่าจะมีเพียงนี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ไม่ได้จริงเว้ย ง่วงนอนจริง ถ้าผมจะถ่ายพรุ่งนี้มันก็น่าจะ ผมกลัวผมลืมก็เลยก็ถ่ายไว้ก่อน โอเค สำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงแค่เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ที่เราจะไปคลิปอะไรตามชมได้ที่ช่องบีม Nattawat วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย